กราบขอโอกาสท่านสมณะ กราบขอโอกาสภันเตสิกมาศค่ะ เจริญธรรมผู้มีโอกาสนับถอยหลังทุกคนค่ะ ดีนะเรา ยังมีโอกาส <laughs> ที่ยังเดินนับถอยหลังได้ ขอเปลี่ยนเรื่องหน่อยนะ เดี๋ยวคนจะลืมเรื่องนี้นะเพราะว่า มันติดอยู่ที่ใจสิกมาศอยากบอก มีเช้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาก็ ดูข่าว ก็ไปดูข่าวไปเจอ สีกากอบ ตัวร้อนชาเลยวันนั้น <laughs> ตัวร้อนชาเลย มีข่าวออกว่า เจ้าอาวาสวัดบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกสึกเพราะเหตุด้วย สีกากอบ โอ้โหร้อนเลยเรา เพราะว่าวันนี้เราอยู่ก่อนที่จะออกมาจากวันนี้แล้วก็มาอโศกนี้ ก็มีความรู้สึกว่า แม้แต่วัดอีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดปฏิบัติดีเนี่ยเราก็ไปศึกษาอยู่ แกก็ไปกวน แกไปศึกษาหมด สีกากอบเนี่ยแกก็ไปเที่ยวดูหมด สถานที่ไหนที่มีวัตถุสถานนะเนาะ โบสถ์สวยศาลาสวยอะไรสวยนี่แกเข้าไปเซอร์เวย์หมด เพราะว่าบ้านแกอยู่แถวสักเหล็กเนี่ยใกล้ๆบ้านสิกมาศเนี่ย ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ โทรไปหาเพื่อนบอกให้เพื่อนไปทดสอบซิว่าเรื่องมันจริงหรือเปล่า แล้วก็ยังไม่กล้าพูดไปแต่แถวนั้นได้หมดเลยนะฮะเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรก็โดนเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็โดนแล้วยังเจ้าคณะตำบลอื่นๆแถวนั้นอีกก็ยังโดนอยู่อีก โอ้ สิกมาก็มาทบทวนว่า เองออกจากวัดนั่นก็ มาด้วยเพราะเหตุนี้จริงๆเลย แต่เราพูดไม่ออก เพราะเหตุนี้จริงๆเลยเพราะเหตุว่า อยู่ยากมากนอกอ่ะ อยู่ยากมากเลยมากๆเลยนะ มากๆเลย ต้องหลีกต้องหลบต้องเลี่ยงต้องโอ้โหกว่าจะเดินทางมาถึงชาวอโศกได้ดิไม่ใช่ของธรรมดาเลยนะ วันนั้นได้มีโอกาสขึ้นไป เยี่ยมพ่อท่านนะคะไปกันกับหมู่สิกมาศนี่แหละก่อนจะกลับมาเนี่ย สิกมาศก็เรียนกับพ่อท่านว่า พ่อท่านคะดิฉันเคยคิดว่าดิฉันจะไปอยู่ในที่ที่ไม่มีผู้ชายอยู่ ก็ไป อยู่ที่อุบาสิกากีอุบาสิกากีมีลุงคนหนึ่งตาบอดก็ว่าจะไปอยู่ที่อุบาสิกากี แต่พอเข้ามาในอโศกแล้วเนี่ย กลับมาเจอผู้ชายในอโศกเนี่ย รักษาพรหมจรรย์ยิ่งกว่าผู้หญิงสาวรักษาพรหมจรรย์ของตัวเองอีก เพราะท่านก็ล้อ <laughs> แล้วก็มาเจอที่นี่แหละที่ผู้ชายเนี่ยรักษาพรหมจรรย์ยิ่งกว่าผู้หญิงสาวที่รักษาพรหมจรรย์ของตัวเองอีก ทบทวนดูก็คิดว่า อุบาสิกากอบนี่ต้องให้เป็นนารีขี่ม้าขาวเบอร์หนึ่งนะ ในยุคนี้ที่มาเขย่า <laughs> วงการโอ้โหเขย่าหมดเลยนะ เขย่าทั้งพัดยศทั้งปรริญญาเก้าทั้งโอ้โหหมดเลยนะ โอ้โหหมดเลย จะได้ที่พ่อท่านไม่อยู่นะคะ <laughs> ถือมาตรว่าแม่ ยกให้เป็นนาลีขี่ม้าขาว คนแรก ที่มาเขย่าวงการนี้ ตอนนี้นาลีขี่ม้าขาวคนที่สองก็คือ นามสกุลชินวัตรค่ะ ถือมาก็ว่า นี่แหละมันต้อง DNA ของพ่อนี่แหละเพราะว่า DNA เนี่ยมันจะรู้ว่ามันเหมือนต้นไม้ฮะมันจะมีรากฝอยรากลึกรากอะไรไปเนี่ยเราไปเขย่าต้นเนี่ยนะไปเขย่าต้นเนี่ยแล้วเอาน้ำลงจะถอนต้นเนี่ยเอาน้ำลงเนี่ยน้ำก็จะซึมตามราก ตามรากแก้วรากฝอยรากเล็กรากน้อยแล้วมันจึงจะถอนขึ้น ถ้าคนอื่นไปเขย่ามันไม่รู้รากมันล้างอยู่ ติกมาก็ว่า เขาทำได้จบจริงๆนะคนเนี้ย แต่อันหนึ่งนะฮะ คือการ ฉวยโอกาสของทหารเราของกองทัพภาคที่สองเนี่ยเนาะ ไหนๆปะทะกันแล้วผมก็ขอแผ่นดินของผมคืนโอ้โห มันอะไรรู้ไหม มันไม่ใช่เรื่องของเราเลยนะมันเป็นเรื่องของตระกูลสองตระกูล เขาชนกันนะแต่ ทหารไทยก็ถือโอกาสดึงแผ่นดินเราคืนมาเนาะยอดมาก <laughs> ไอ้ยอดมากเนาะ ก่อนจบเล่านิทานเนี่ยฟังเรื่องหนึ่งเนาะ มีภูเขาสองภูเขาเคยเล่าแล้วนะคะมีภูเขาสองภูเขา มีภูเขาทะมึนอยู่ภูเขาหนึ่งมีเงาสองเงาเงาเล็กกับเงาใหญ่ เงาใหญ่ก็พูดกับเงาเล็กว่านี่ท่าน ท่านทำอะไรของท่านนะคนเขางงไปหมดแล้ว เงาเล็กก็บอกว่า โทษท่าน กว่าข้าพเจ้านะจะทำงานอะไรให้มันลงตัวขนาดนี้นะยากแสนยากนะท่านคอยดูว่างานของข้าพเจ้าเนี่ยยากขนาดไหน ก็ปิดฉากแอนจากสองเงานั้นก็มาเปิดฉากที่สนามบิน ในสนามบินนี่ก็มีทีมฟุตบอลทีมชาติที่ฝึกกันอย่างมากเลยที่จะไปแข่งขันต่างประเทศ แต่ปรากฏว่า โค้ช มาทีหลัง พอมาทีหลังแล้วลืมใบพาสปอร์ตลูกทีมนะมากันหมดแล้ว แต่โค้ชมาทีหลังลืมใบพาสปอร์ตแต่นี้ บ้านโค้ชน่ะ จะไปนะ1 ชั่วโมงกลับอีก1 ชั่วโมง แต่เรือบินเนี่ยมันเหลืออีกชั่วโมงเดียวจะขึ้น ก็เป็นอันว่าเที่ยวนั้นเนี่ย ฟุตบอลทีมนั้นน่ะตกเครื่อง ตอนนี้ก็ไปไม่ได้พอไปไม่ได้แล้วพวกลูกทีมเนี่ยก็โมโหโค้ช กอดคอเข้าไปกินเหล้าข้างสนามบินร้านอาหารข้างสนามบิน พอกินได้สักพักหนึ่งก็กินเหล้าส่งเสียงเฮฮากันเนาะ โมโหโค้ชด่าโค้ชไปด้วย ส่งเสียงเฮฮากัน ตอนนี้ข่าวก็ออกข่าวโทรทัศน์ก็ออกว่า สนาม เครื่องบินลำนั้นขึ้นจากสนามบินนั้นจะไปประเทศนั้น ขณะนี้ได้มงเขา ได้มงภูเขา อ่ะตายยกลำเลย ตอนนี้ทีมฟุตบอลนั้นก็ ตาแจ้งเลย ว่าถ้าหากว่าเราได้ขึ้นไปเนี่ยเราก็ตายแน่ ก็เลยมา เป็นบุญคุณของโค้ช ที่ทำให้ลืมใบพาสปอร์ต ปิดฉากแอน ไปยังเงาสองเงา บอกว่า เงาเล็กก็พูดกับเงาใหญ่ว่า เห็นไหมท่าน กว่าข้าพเจ้านะจะคัดคนที่มีวิบากกรรมร่วมกันเนี่ยนะ ไปได้รับวิบากร่วมกันณสถานที่นั้นสถานที่นั้นน่ะ ยากขนาดไหน และต้องคัดคนที่ไม่ได้มีวิบากร่วมกันน่ะ ออกมา ข้าพเจ้าต้องรอเวลารอโอกาสรออะไรแต่ หลายๆอย่าง กว่าจะได้ กว่าจะหมดกรรมชุดนี้ อันนี้นิทานนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ แต่พวกเรานี่โชคดีเนาะ โดนคัดมาอยู่ใต้ร่มโพสีของพระโพธิสัตว์ท่านก็อนุโมทนาทุกคนค่ะนมัสการค่ะ